สวัสดีค่ะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้นะคะ เป็นแนวปกเชิ้ต เป็นเชิ้ตผู้หญิงนะคะ แขนเลย เสื้อครอปนะคะ สั้นๆ มีกระเป๋าปะ ใบใหญ่ๆ แขนเนี่ยจะตัดต่อก็ได้ หรือว่าจะเป็นแขน เลยลงไปธรรมดาก็ได้นะคะ ด้านหลัง ทำอยู่ที่ไซส์ M ค่ะ อก สามสิบหก นิ้ว อกจริงนะคะ ประมาณ สามสิบสอง นิ้วบวก สี่ นิ้ว ใส่ไซส์นี้นะคะ แม้แบบเสื้อนะคะ ไซส์ M อี พี ที่หนึ่งหกแปดนะคะ ความยาวเสื้อ แค่เอวนะคะ ขึ้นด้านข้าง ครึ่งเซนนะคะ จากจุดเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่ง ตีลงมาตรงๆค่ะ เราจะปิดเกล็ดไหล่นะคะ แยกบาน บานนิดหน่อยนะคะ อันนี้เป็น งานปิดเกล็ดครึ่งไหล่นะคะ ปิดเกล็ดไหล่เลยค่ะ เป็นแขนในตัวนะคะ วงแขนไม่ต้องปิด ไซส์เล็กความยาวเสื้อแค่เอวกำลังสวยนะคะ เสื้อครอป เป็นปกเชิ้ตนะคะ จากเส้นกลาง วัดออกมาสองเซนค่ะ เป็นรังซิกแซกนะคะ สองเซนค่ะ ได้แล้วตีตรงๆ เผื่อสาบในตัวได้เลยนะคะ ประมาณสามนิ้วครึ่ง สาบในตัวนะคะ เอวลอยนะคะ ตรงด้านข้างไม่ต้องเข้านะคะ คอ ลงสองเซน ข้างคอเซนครึ่ง ออกวีวีนะคะ ออกวีวีจะเข้าปกง่ายนะคะ แขนเลย แขนเลยเนี่ย อันนี้บอกมาว่าไม่ต้องการกว้างนะคะ เป็นไซส์เล็ก ถ้าไซส์ใหญ่เนี่ย เราจะขึ้นจากปลายไหล่เนี่ยขึ้นไปหนึ่งเซนนะคะ เพราะว่าต้องกว้างไซส์ใหญ่ อันนี้ไซส์เล็กเราตีลงมาได้เลยค่ะ แขนไม่ยาวนะคะ จากปลายไหล่เนี่ยลงมาประมาณสิบสองเซน จากเส้นอกนะคะ อันนี้ไม่ต้องการกว้างนะคะ ไซส์เล็กสามเซน จุดนี้นะคะสามเซน อันนี้เราไม่ใช้นะคะ ถ้าเป็นไซส์กลางสี่เซนนะคะ ถ้าเป็นใหญ่ห้าเซน ดูตามไซส์นะคะ จากมุมเราวัดออกมาประมาณสามเซนครึ่ง ถ้าตามแบบเนี่ย เราจะมีรอยพับตรงนี้นะคะ สามเซนครึ่ง ก็จะเป็นเหลี่ยมๆนะคะ หักมุม ประมาณเนี้ย แต่ถ้าไม่ต่อนะคะ จะใช้โค้ง โค้งลงมาได้เลยนะคะ จากอกลงมาประมาณเก้าเซน โค้งได้เลยนะคะ ทำได้สองแนวนะคะ แล้วแต่ชอบ ดูชิ้นหลัง จับจุดข้างคอค่ะ ติ๊กไว้ค่ะ จากปุ่มคอหลังนะคะ ลงหนึ่งเซนโค้งคอหลังค่ะ วัดรอบคอไว้นะคะ ตั้งสายวัด เก้าเซน รวมกับชิ้นหน้า ยี่สิบสามเซน วันนี้ดูในส่วนของแขนนะคะ ทำเหมือนชิ้นหน้าเลยค่ะ แม่แบบ ไซส์ เอ็ม นะคะ อกสามสิบหก หารสี่นะคะ ก็เท่ากับเก้านิ้ว ถ้าเป็นแขนเลยเนี่ย ถ้าเพื่อนๆมีแม่แบบนะคะ ปรับเป็นเก้านิ้วนะคะ หน้าหลังเท่ากันไม่ต้องบวก จากเส้นกลางหน้านะคะ เก้านิ้ว เก้านิ้วนะคะ แขนเลย สร้างหน้าหลังเท่ากัน จากเส้นอกนะคะ วัดลงสามเซน เท่ากับด้านหน้านะคะ ตีตรงๆมาสามเซนครึ่ง ถ้าจะโค้งเหมือนด้านหน้านะคะ จากอกลงมาเก้าเซน ทำได้สองแนวนะคะ อันนี้แล้วแต่ว่าจะ ทำแบบไหนนะคะ ทบหลังความยาวแค่เอว ขึ้นครึ่งเซนนะคะ จากเส้นกลางกับด้านข้างเนี่ยแบ่งครึ่ง ทบหลังนะคะ ตอนนี้มาดู อันนี้ตัดออกมาได้เลยนะคะ ชิ้นหลังตรงไหล่นี่เราตีตรงๆมาเลยนะคะ ทบหลังนะคะ ดูในส่วนของกระเป๋า เป็นกระเป๋าปะ ใบใหญ่ๆนะคะ จากเส้นกลางวัดเข้ามาประมาณ สี่เซน จากจุดนี้นะคะ ขึ้นจากเส้นอก สามเซน เป็นปะใบใหญ่ๆ ปากกระเป๋านะคะ ห้านิ้ว สามกระเบียด ขาดไปสองขีดหกนิ้วนะคะ ความยาว หกนิ้ว สามกระเบียด ขาดไปสองขีดเจ็ดนิ้วนะคะ เป็นปะใบใหญ่ๆ ดูในส่วนของปก รอบคอ ยี่สิบสาม นะคะ ตีตรงๆมาเลยค่ะ เป็นปกเชิ้ตผู้หญิงนะคะ ตีตรงๆมาเลยค่ะ ด้านหลัง ยี่สิบสาม วัดมาเลยค่ะ ยี่สิบสาม จากจุดนี้นะคะ ยี่สิบสาม ตีตรงๆค่ะ เราจะทำฐานเชิ้ตนะคะ สามเซน ตีตรงๆมาค่ะ รอบคอนะคะ แบ่งสาม แบ่งสามส่วนเท่าๆกันนะคะ ขึ้นหนึ่งเซนค่ะ ใช้ส่วนนี้นะคะ ปกบนใช้หกเซนค่ะ ปกบนแบ่งครึ่งนะคะ จากมุมวัดเข้าสามเซน ตีตรงๆขึ้นไปเลยค่ะ ทำแหลมนะคะ จากมุม เซนครึ่ง เซนครึ่ง ความแหลมนี่ตามต้องการได้เลยนะคะ ตีมาค่ะ วัดขึ้นหนึ่งเซน ใช้ห่างๆไม้โค้งค่ะ ตรงนี้ทิ้งนะคะ วัดเข้าครึ่งเซน ถ้าเป็นปกแหลมเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรังกระดุม แต่ถ้ามนก็มนได้เลยค่ะ วัดรอบคอใหม่นิดนึงนะคะ เพราะว่าสร้างปกนอกตัวเนี่ยเขาโค้งเขาจะเกินนิดนึง ปกยี่สิบสามนะคะ เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆส่งแบบมา ให้ทำให้ดู กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ